สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้ว วันนี้ก็มาคลองดำเนินอีกเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าเป็นคลองดำเนินหลักห้าครับ ซึ่งหมายเนี้ย ผมมาบ่อยมากตั้งแต่สมัยเดินตีกระสูบอยู่ริมริมทางเดินอย่างเงี้ย จากทริปที่แล้วอ่ะ เป็นหมายหลักสอง ผมก็เพิ่งรู้ว่าชะโดมันเยอะ ไม่รู้เป็นแล้วแต่ช่วงฤดูกาลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ทีเนี้ยก็เลยนึกถึงหมายหลักห้าที่ผมเคยมาตีกระสูบอยู่ประจำมา คิดว่าที่นี่มันก็น่าจะต้องมีเหมือนกัน เพราะแม่งคลองเส้นเดียวกัน ถ้าดูจากแมปแผนที่แล้วคือ มันตรงมามันก็ถึงตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า จะเจอชะโดกันหรือเปล่า แต่ว่าหลักๆอ่ะ ใจผมอ่ะก็อยากจะมาตีกระสูบเหมือนกัน เอาคันกระสูบมาเหมือนเดิมมา เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะเป็นยังไง
ว่าจะรวยหรือจะร่วง
น้ำแม่งเยอะเยอะ
ตรงหน้าหน้าลุ้นครับถึงปอทะเล
ตรงนั้น อ่าฮะ
แต่คราวที่แล้วแม่งหลุดบ่อยเพราะว่ากูว่าแม่งกอเร็วไปนิดนึงอ่าตรงนี้หมายตรงนี้นั่นไงอาจารย์หนิง
นี่ไง อยู
อาจารย์ห่นิงโอ้โหแม่งมารอดแต่เช้าเลย
อยู่เลย รอแต่เช้าครับ
ไอ้ท้อฟ้าบอกแล้วมันต้องมีทุกหัก
อือหือ
โอ้ยวันนี้แม่งตัวแรกมาเร็วกว่าที่คิด
ใช่ มาเร็วมาก
อืมนี่อาจารย์หนิงเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ตัวแรกผมแบบ เพิ่งตีได้ไม่ถึงสิบไม้เลยอ่ะ เอาเรือลงอ่ะ
นี่อาจารย์หนิงมาจั่วแต่แรกเลยนะฮะ ตัวแรกนี่มาเร็วมาก เช้าเลยไม่ถึงสิบไม้
เนี่ยครับกัดใจร้ายสีเหลืองนะครับ มาแล้วครับตัวแรกอย่างรวดเร็ววันนี้ กัดใจร้ายสีเหลืองนะครับ ตัวเบ็ด เจ็ด โอ ดีคอยชะโดดำเนินหลักห้าผมมาแล้ว
ถึงจะเช้าเลย
แต่เช้าเลยผมเพิ่งตีไม่ถึงสิบไม้เลย ไปเรียกพ่อมาลูก โอ้โห
อืมเฮียมองไม่เห็น
อืม แบบนี้ไม่ซ้ำแล้วมั้ง ตั้งใจกัดมาก มันต้องเจอจุดที่มีสักจุดแหละเชื่อผมเถอะพี่ เฮ้ยมีกระสูบกัดผมไว้พี่ ไอ้เชี่ย
คายติดคาย
ติดคายอยู่กระสูบน้อยเอาหลุดไปแล้ว ปลาหลุดไปแล้ว
ติดคาย
พอไปจ่อมันจะทำให้ตีชะโดไม่ได้อีกต้องเลือกเอาอ่ะตอนเนี้ย ตีโดก่อน เสียงอะไรวะ มันสะง่ำผมวะวะ
น้ำเหรอ
นี่ไง โหมุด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  มุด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 เฮ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่หรือเพราะมันมุดก็ไม่รู้เอ้ยไม่ใหญ่
มุดมุดมุด
ไม่ใหญ่พี่
อืมจันหนิงนะฮะ
อืมเฮ้ยมีสายอยู่พี่
เฮ้ย
มีสายอยู่
ไปปลายซอยไป ยกเข้ามาเรียบร้อย
สองปลายปลายประมาณสองอ่ะประมาณสอง
ไปสองไปสองได้
โอ้โห แต้มที่สองผมมาแล้วครับแต้มที่สอง ตัวนี้ไซส์สองกว่ากัดใจร้ายสีขาวนะครับ เนี่ยคนมันจะได้ปลาก่อนอาจารย์ตุ้มอ่ะนะคือผมตีกระสูบมาตลอดทางเลยหยิบคันชะโดตีประมาณสามไม้อ่ะ
ไม่หรอกคุณนวดให้เรียบร้อยแล้วไง
เออ
คุณนวดให้แล้วไง
โอเคครับ แต้มที่สองของเช้านี้ ชะโดดำเนินหลักห้านะครับ อือหือแรงดีทุกตัว โอ้โห ใครว่าไม่มีตัวใครว่าไม่มีตัว
เฮ้ยตัวนี้มีไซส์เนี่ย ครึ่งโลได้
จริงเหรอ
โอ้
พี่ตุ้มโดนกระสูบนะครับไซส์สวยอยู่
ได้ประมาณสามสี่ขีดได้อยู่
เฮ้ยสวย อย่าอย่าหลุดนะ
เอ้ยไม่หลุดหรอก
พี่ยังไม่มีแต้มนะ
โอ้ตกบ่อยแล้ว
หืม <laughs> สวยงามพี่
อืม
นี่พี่ตุ้มมาลอดกระสูบนะครับ
จริงๆไม่อยากตกหรอกกระสูบเพราะรู้ว่ายังไงก็โดน
นี่
เพราะกระสูบกับเรามันทางของมัน
อ
ของมันถูกโฉลกกัน
ื ม
ขอถุงมือดิ
กัดป๊อปอะไรครับพี่
นี่ป๊อปของเมกะแบท
อ่าฮะ
หนักหกจุดห้ากรัมนะครับ นี่
อย่างน้อยหลักห้าขึ้นมาจะมีกระสูบให้เล่นนะถ้า
เออ
ถ้าถอยลงไปกว่านี้เหมือนน้ำมันไม่ค่อยดีกระสูบไม่มีเลย
นี่ ไซส์ก็สวยอยู่
อืมสวยงาม
ถือว่าเป็น ถ้าตีกระสูบก็ต้องเนี่ยไซส์เนี้ยกำลังดี
ไม่เอาอ่ะ
จะได้หายากไปเลยกระสูบสูงอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวแม่งใช้ได้เลยมันมันไม่
ไซส์เท่ากูเลย
มันไม่โดน มัน
แต่ตัวยังไม่แน่นมันมันยังไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไรนะ
ยังไม่ลุมเป็นยุงอ่ะ
เออยังไม่ลุมยังไม่ลุม มีตัวแต่ว่ายังไม่แน่น ไม่แน่ไปลึกๆอาจจะเจอตัวใหญ่ ดูปากคลองหน้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหลูดเย็ดเก้
นี่ไง
โหดดีว่ะ ไง ตัวเล็ก เดี๋ยวเราเข้าไปกันพี่แป๊บหนึ่ง ตีกระสูบกัน เหมือนมีซุ้มๆอยู่เว้ยพี่
นี่ไง
โหจานตุ้ม
บอกว่ากระสูบมันตกง่าย
อืม
ช่า
ใสสวยซะด้วยนะ
นี่ครับบวกมาอีกหนึ่ง ไซส์ประมาณ เล็กกว่าตัวแรกหน่อย
อือฮึ
ไม่เล็กกว่าตัวที่สองตัวแรกดิเออตัวแรก
ก็
เหมือนไล่จากทุกประคองอ่ะไอเนี้ยรูเนี้ย มีเยอะสุด มีตัวขีด
ตั้งแต่ตีมาเนี่ยอันนี้ชื่อคลองต้นเทียนนะคลองต้นเทียนเทศบาลตำบลหลักห้าปากคลองเนี้ยเยอะสุดละ อื้อหือ
อืม
อื้อหือโดนแล้ว
มีไฟเปล่า
มีไซส์หน่อย ไอ้เหี้ยมันเข้าตอว่ะพี่
อ้อมเสาอ้อมเสา
เหรอ
เออต่อตึงไว้ก่อน ปลาอยู่วะ
ปลา อยู่อยู่หลุดแล้วหลุดแล้ว เออ ไซส์เนี้ยมันหน่อย มาลูกอึ๊บอือหือ อื้อหือ
ตัวนี้ฟิลได้เลย
กัดแบบ
ขนาดเลย
เออ
ฟิลกระสูบนี่มันต้องยังประมาณนี้
กัดน้ำกระจายเลย
เออ
ไซส์สวยด้วยนะแถวเนี้ย
อ่า
อืม